ผมเด็กชายบิรกรแสงสีเจริญยงนะครับ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอ portfolio ของผม หน้าแรกเป็นสารบัญนะครับ หน้า ส่วนหน้าที่สองเป็นคำนำนะครับ ผมเป็นเป็นการสะสมงานของ portfolio ของผมทั้งหมดครับ อันนี้หน้าที่สามเป็นประวัติส่วนตัว ชื่อเล่นผมชื่อฉายนะครับ ชอบสีส้มเลือดหมูโอ ผลงานชิ้นแรกจะเป็นวงจรสีนะครับ ผลงานผลงานคือวงจรสีส่วนชนิดก็คือสีโพสชนิดเอ้ยให้เทคนิคคือสีไม้นะครับนำมาไล่เรียงสี งานชิ้นที่สองคือ pop-up นะครับ ผลงานชื่อผลงานคือวันรักชาติวันรักโลกแห่งชาติ เทคนิคคือใช้สีโปสเตอร์ระบายนะครับ แล้วก็ตัดตัดตรงแถวแถวมุมเพื่อที่ให้มันปูดออกมาครับ ส่วนผลงานชิ้นที่สามคือคือมาสคอตชื่อผลงานคือหนังใหญ่กับสัตว์สัตว์ในวรรณคดีนะครับ เทคนิคคือใช้สีเมจิกในการระบายครับ ผลงานชิ้นที่สี่ลายไทยนะครับ ชื่อผลงานคือประกาศลายไทย เทคนิคคือการการใช้ดินสอแรงเงานะครับ งานชิ้นที่ห้าเป็นงานสากลภาคเสมือนนะครับชื่อผลงานคือ Self Portrait นะครับ เทคนิคคือใช้สีโปสเตอร์และแรงเงาด้วยดินสอนะครับ ส่วนสรุปก็คือการที่ผมทำพวกนี้ได้มาคือ ผมจะสามารถวาดรูปได้ได้ดีขึ้น และก็ระบายสีได้ดีขึ้นครับ ขอบคุณครับที่ฟัง